เอาเอาเอาไปมักสร้างงานหน่อยเอา
พ่อดาวบอกใช้เสียงขู่เอา
เออ ยีละอย่าเพิ่มเฝ้า
มันหนีรู้มันแห่เลย
มันมีมันมันมีเพิ่มมันไม่เพิ่มตัวนี้ดิ
เออ
นี่นี่
อย่าง
ถ้าว่าภาษาบ้านเราเขาเรียกว่ารังผึ้งนี่
อ๋อ
ข้างล่างนี่นี่นี่เห็นที่วิญญาณเห็นไหม
เนี่ย วิญญาณ
นานาเขาเอินทั้งเพิง
เออนั่นน่ะเขาเรียกว่ารังผึ้ง
ไอ พี่เดือนจะสนใจโมเมเมื่อวานโมเมมาไม่สนใจโมเมครับคิดถึงสาว สาวชื่น วันนี้สาวชื่นมาเยี่ยมผู้บอยเยี่ยมผู้บ่าว ผู้บ่าวเดือน
ยังมือนี่ เกี่ยวยาตั้งมือนี่
ฮะ
ได้ฮอดมือแรงกับมืดแล้ว
เอามือเอามือ
มือต่อมือแหละ
ผูกใช้
เนี่ยเอาไม่ได้ครับนี่
เด้มีต่อหมอ
อ๋อผูกกันแล้วผูกใส่
กันนั่นเด้ต่อหมอ
นี่เด้ผูกขามันตัวเราจะไปผูกยัง
เดี๋ยวว่าสีไปไอ้นี่บุกดาวดิ ไปเอาบักดาวจับไปคามีเลย
โอ้ช้างผมมันพ่อพันธุ์ทั้งสองเชือกครับเออ เจ้าเจ้าช้าง
เดี๋ยว
นี่ค่ะเบื้องหลังของการถ่าย
งาช้างสีดอ
เอาอ่อยไปว่าน
ทำนะคะ
มันแปลกๆเลย
มันนี่แปลกๆนะ
แปลกอันนี้แปลกๆมากเลย
เจ้าช้างงาหรือช้างสีดอบอกผม
ผมอยากได้ ช้างงาข้างหนึ่งสีดอข้างหนึ่งได้ไหม
มันจะแปลกดีใช่ไหม มันเป็นจะได้ของเราไปเกียร์
ไม่หมุนเลยมันหมุนเลย
ฮะ
หมุนลงข่วงบ่ให้ควานขึ้นซื่อๆดอก
มันหมุนเลย
โอ้ก็ธรรมดาสร้างไม่ค่อยได้กินแล้ว
มัน ตรงนี้มันเป็นต่อหม้อได้เนาะเสียมก้นต่อหม้อก็ไม่ยังพอ
สร้าง ถ้าลุงก็ยังบ่ได้ ได้จับได้ขี้จักเดียวเนาะ
โอ้โห จะผูกได้ข่อยขาซึกบุกว่ะ
ฮะ
ขาซึกบุกบ่ไหวเหรอ
ยัง อย่าบำรุง บำรุงจะเสียบ่ลุงบ่บำรุงเนี่ยบ่
เอาเอาเขาฝากผูกแน่เขาว่าเอาเสียมก้นต่อหม้อก่อนหม้อต่อหมอนว่าเห็นมันเห็นแต่โซ โซมันหน่อย ดูท่านะถ้าชื่นใจกับ กับน้องกับเดือนเนี่ย ผสมพันธุ์กันได้จริงๆลูกออกมาจะมีดั้งไหม <laughs> ฮะ จะมีดั้งไหมนี่
โอ้สมบัติยังช้างกระเทย
ช้างกระเทย
ช้างกระเทย
เอาเอาเสียมเสียมก้นเอาต่อหม้อก่อนพอ เพราะว่ามันเป็นโซ่สินน้อยไหม
เอา เอา
หอดต้นไม้บ่บ่หอด ดาวผู้สาวมาดาว ดาวสาวมาดาว เยอะเยอะเยอะ องคลักษ์เพิ่นนี่ก็ตามมาดีดีเนาะ พี่ชื่นใจจะมาอยู่กับพี่เดือนบอกวันนี้น่ะ
คือมาไว้แท้งานเอาตันหอด เอาตันหอดไปงานเลย
โซตัวนี้ผูกเพิ่นดาวเนาะยันผูกชื่นใจบ่อยู่ตรงก้นหาตอมอค่ะ มีตอมออยู่
เออมันคือใส่
โอ้ได้ก้นหาปนก้นหาก็จีโปมมาตอมอก็ได้
ไม่ขอทีนี้มันเลย
เห็นบ่
ชื่นนะอย่าได้ชื่นมาอยู่ถิ่นพ่อแล้วนะ ชื่นชอบตัวไหนชื่น ชอบดาวหรือว่าชอบพี่เดือน
ขอกินพุ่นแล้วทั้งข้อพุ่นแล้วมีคนป้อนเด้
โอ้ยตายผมก็ว่า ไม่ได้มึงก็สวยเทียมึงกูสียิ้มมึงเลยที ตาย
กะว่ามันมีโซ่อยู่นั่นกับผูกผูกผูกอย่างเดียวบ่ได้เช็คจักเที่ย
พี่เดือนพร้อมเลย
ดูนะคะว่าลึกแค่ไหนเขาไปได้บ่นี่
อย่าเข้ามา
ต้องถามควานก่อนมั่นใจบ่
ว่าท่านปันใดครับ โอ้
บ่ท่านปานใดครับ <laughs> งั้นตัวใครตัวมันดีกว่าไหม
มันเห็ดปะนักจะไปเลี้ยงจะได้เนาะ ทางมันเสียหายในตอนนี้โกหลาทางมันตรงพอผูกไว้มันหายที่ตัวเหรอ แต่มันออกจากโกลักแล้วห้อยขี้ได้แล้วไม่มีปัญหาหรอก
ว่าไปตาเห็นบ่ตอมอนี่
ช้างที่อยู่นะประมาณว่าที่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 เราผูกไว้มันเหมือนกับพี่เดือนนะครับแต่ประมาณนั้น ที่ถ้าถ้าเราจับได้ประมาณนี้ก็ ก็โอเค
ไม่เป็นไร
ถือว่าโอเค แต่ว่าตัวดุนี่โอ้เข้าใกล้ไม่ได้เลยครับ ต้อง save ด้วย โอ้เสียกเขาแก่ไหม เสียกที่ทักแต่ว่าเสียกเขาแก่นี่ เสียกสายหัดทองไหม ยื่นเอ้ยยื่น
แก้โซออกเล่น
เฮ้ยเฮ้ยระวังเด้อระวังเด้อ
นั่น
ฮะ
ระวังเด้อ
แม่นบัว มีแตะข่อยเราก็ติจับไปล้อมผ้า
ของแท้เด้อ
เดี๋ยวจะจับไปไปล้อมผ้า ล้อมผ้าแสดงเพราะว่าชื่นใจเขาเคยเป็นช้างแสดง
เพิ่นก็เก่งแต่กับพื้นที่เพิ่นลาบัดพ่อเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นก็เศร้าเก่งดอก
เฮ้ยเลยก็จะเป็นคน ปฏิภาณไปเล่นน้ำอยู่โซ่บุคือว่า
เป็นหนัง
มันสิบ่ให้จับมาแล้ว
ถูกตรงนั้นเล่นน้ำนะครับ
ทำไม
ผูกโซ่ยาวๆเดี๋ยวจะไม่ให้จับ
ฮะ
ทรงบุคือ
ทำไมทำไมทรงบอกคือช้างเขามีช้างเขาอยู่นั่นบอก
สร้างหลายน้ำ
เขาอย่างว่าให้จับ
เออแล้วโอ้สั่งเฮ้ยนะฮะปะ
เดี๋ยวไม่ให้ควานเจียวจับอีก
เอ้ย
สิ สิหอบไปหยังโซนั่น
ฮะ เอาเอา
ผูกก่อนไปหยัง
เออมันมีอย่างไรบ้างว่าบ้าดิ
เอาเอาไปเล่นยังเรา
อ๋อ
ผูกก่อนห่อมา
เสียห่อเสียห่อ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อ
ผูกก่อน
ไปเลย
ลีไล่ลีว่าพ่อใหญ่นี่แม่
ไปเลยไปเลย
ไปใช้ไปเลยเหรอห่วยไปนั่งมันกันบอ
โอ้ยฮักเขา
ลีไล่ลีว่าบอกว่าเกี่ยวโซไปก่อน
ฮักเจ้าไปเลยตัว
ห้าเดือนอยู่บ่
บ่ทันฮอดเพิ่นย่านห่อมานะเพิ่นก็เลยผูกไปก่อน
บอก คุณน่ะคุณอ่างน้ำผมดิ
ไป
ตอนนี้ให้เล่นเขาเล่นดูกันก่อน คุณจะเอาเดี๋ยวนี้เลยบ่
หอดอ่างน้ำบ่
โอ้บ่หอดเขาก็ที่หอมกันเลยนะ อะ
ออกแล้ว
มาถึงเขาก็จะเอาเลยเหรอ
โอ้ยลีลาทำไมล่ะครับ
โอ้ ยทำไม คุณพูดเหมือนกับเข้าตัวเองนั่น
พุ่นดาว ดาวโชว์แล้วพุ่น
โอ้บ้านนี่คือพี่คือหน่อยวะ
เป็นตะคือบ่ดอกมีแต่บิกาจูน้อยๆ
แต่ว่าพ่อดาวบ่หน่อยปานใดเด้
ตกมิ่งออกมากอ่ะแน่ก็บักดาวเด้อวะ
เออ
โอ้ดูถูกคุณไส้ไปแล้ววะ
เบี้ยวอีกพร้อมเลยน็อตเจาะ
เออจอดจอ
ปิกาจูนอนเจาะเนาะ
แต่ว่า เหมือนเหมือนไอ้บัวนี่เหมือนเหมือนจะขาดเลยตัวนั้นนะ
นี่กระจูขาดสร้างพระเอกมันจังสีละ ฮะ สร้างพระเอกมันเป็นจังสีละ แต่จานเอ็มยังหูเบาเนาะ
เออจานเอ็มหายว่ะ
เฮ้ยมือเสาอยู่เฮียนอยู่
บอกว่าเห็นมาหนีแหม
ไปชั่วโมงเลย
โอ้กระดิ่งดาวคือได้คือได้แพงใช่ปะ
เฮ้ยกระดิ่งดาวเมื่อวานประมูลได้ ห้าพันแปด เมื่อเช้าเงินเข้าอีกประมาณ เกือบ เอฟ ซี คนหนึ่งโอนมาอีกห้าหมื่น
โอ้ช่วยช้างตกงานนะ
ใช่ครับ
แมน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 พี่นุ่มบ่
วอวครับ
มาแม่
ก็เอาอนุโมทนาบุญกับทุกคนนะครับ
สร้างนติบันนี้บักนัด
สีสร้างนี่ไหนเขาท่านเดี๋ยวมาลงสื่ออยู่
บออ๋อคือให้ช้างมาลงชื่อ
ใช่ก็คือยังไม่มีใครมาแสดงเจตจำนงนะ
อืม
สำหรับบ่มีกับซอย ช่วยเออแต่ว่ามีแน่แหละแต่ว่าเขาท่านในหู
ลงกันกระเด็นตัวไหน นอนลง นอนลง
มาส่งไหนอยู่มาส่งไหนอยู่
นอนลง
ส่งไหนบ้าง
นอนลง
ให้มันนอนได้ไง
จับลง จับลงจับนอนลง นอนลง
เอ
เออเสีย
เออ
อ
พญาเลิ่นคือกันเด้อนี่ลูกไผ่นี่
เออลูกไฟ
เด็บปากคอด้วยลูก
เอออย่าเตะปากพอเด้อลูก
เอาเสียออกวะ
เออ
เอาเสียออกวะ
อ๋อก็
แต่เลยครับมาอยู่กับคุณนี่นิสัยเป็นไง
บ่เป็นหยังได้ล่ะ
ไม่เป็นไร
แต่ว่าไม่เคยขี่ใช่ไหมปกติ
ก็เป็น ก็ไม่ขี่จะมันเป็นขี่ได้ไงผม
มีแต่เอากินน้ำมีแต่
ผมเป็นคนเลี้ยงดูได้ดูได้ครับแต่ว่าผมให้ผมขี่ขี่ไม่ได้หรอกเอวผมไม่ดี
เมียนขยะให้
เออไม่ดี
เออแต่นอนกับแม่ดาวก็เอวยังไม่ดีเลยแม่ดาวไม่นวดให้
โอ้ย ว่าไปทั่วถีบทั่วแดน
กินอย่างเดียว
โยนแต่หญ้าให้กินกับให้แต่น้ำกับเมียนขยะให้กับพ่อแล้วเนาะชื่นเนาะ
โอ้นี่ประหยัดหยาไปร้านรถไฟเลยนี่
ฮะ ประหยัดหญ้าไปใส่รถใส่
วันนี้คือ เออเวลารถไฟเรา
เสียมาไว้ฮอดมืองานได้ป่ะนี่
มาจากสามสี่หมื่นหามือ
ยิ้ม
โอเค
อะไรเอา
เออบอกลูกน้องคุณกินแล้วต้องยัดถาด้วย รู้จักไหมคำว่ายัดถา
<laughs> คืออะไร
ช้า
เออให้บอกลูกน้องคุณด้วย
เอา
ถึงเวลาก็จะมาจอบแนมหน่อย
เอ้ย ว้าเดี๋ยวเขาก็มาเอาดอกแรกดิ
เดี๋ยว
มาเล่นมาอะไรครับ
แน่
เอาไปกินเอานะ
โอ้
นี่นะคะที่แม่แป้งหลุดไป เมื่อเช้านะคะไปกินหญ้ากินหญ้าเขาใช้
ไอ้แป้งมันไปใส่
นี่เดนี่ปลาหยานี่ เพิ่นแนมเห็นพอดี
เอาเอาเอาช่วยมาทางง่ายหน่อยเอา
พ่อดาวบอกใช้เสียงขู่เอา
เออ ยีลาอย่าเพิ่งเฝ้า
มันดีดูมันแห้เลย
มันมีมันมันมีเพิ่มมันไม่เพิ่มตัวนี้ดิ
เออ
นี่นี่
ใหญ่
ถ้าว่าภาษาบ้านเราเขาเรียกว่ารังผึ้งนี่
อ๋อ
ข้างล่างนี่
เนี่ยอยู่
รังผึ้งน่ะที่ยืนยัน
หน่อยหน่อยผมมี
เดือนมีบ่
เดือนไม่เดือนไม่มี
เดือนไม่มี
แต่ว่าเดือนชื่นใจนี่มี
บ่กล้าเขาไปเบิ่งดอกย่านว่าผู้สาวขาโหดดาวดาวยายา
ชื่นใจมัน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 จะเป็นสายเราเรา เรายาวๆ
เขาเรียกห้างเพิง
เพราะมันเป็นตำหนิ
เขาเรียกว่ารังผึ้ง อืมจ้ะใช่
เห็นไหม ถ้าไปซื้อช้างเนี่ยนะ
ใช่ ทางที่ดื้อประมาณดื้อ
ใส่บามันเป็นแบบใดวะ
นี่นี่เห็นที่ยืนยันเห็นไหม
วิญญาณ
นานาเขาเอิ้นห้างเพิง
เออนั่นน่ะเขาเรียกว่ารังผึ้ง
เนี่ยเนี่ยมาให้
อืม
เออ
ควานจับไปเลย
อืม ให้เขาจับในลูกแม่สิให้อยู่น้ำอยู่ นั่นน่ะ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 
เออเลือกดาวไว้เมื่อไหร่ว่า มากบัววันนี้บาทสบาย
ฮะฮะ
เอาดอกให้
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวเอาดาวออกเดี๋ยวพระเอกนางเอกเขาอยู่ด้วยกัน
ดาวออกมา
เดี๋ยวมันจะเสีย คลิปนี้เนี่ยเขาสำหรับผู้ใหญ่เขาไม่ใช่สำหรับเด็ก ดาว
เด็กเด็กเด็กไม่รู้เรื่อง
มือปะ
เด็กไม่รู้เรื่อง
เด็กไม่รู้เรื่องมา มาดาวมา มานี่มา
แม้มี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 หลาย เอฟ ซี หลายท่านนะบอกว่าเดี๋ยวขอนอกใจบัวบานไปดูควานก่อนนะเขาบอก
ไปมามา
<laughs> มีแอบแอบนอกใจบัวบานด้วย
ต้องถ่ายควานครับช่วงนี้ยอดวิวดีมาก
<laughs>
เอา
แต่ควานอายอายกล้องอยู่อยู่ไม่นิ่งเลยควาน
ถอย
เดินสายไปสายมา
ถอย ถอยดาวถอยไป
ต้องมีอะไรแก้เขิน
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวได้ชินนะครับ
ถอยไปมามามา
เออเว้ย โอ้ชื่อจะเอาทั้งสองแล้วบ้างเนี่ย รักพี่เสียดายน้องนะครับ เขาไม่ค่อยอยากให้ควานจับเท่าไหร่ดูอะ
เอา